เรียบร้อยจ้า ภารกิจ complete วันนี้ mission complete นะคะ เริ่มแพ็คกันแล้วนะคะ มีเพื่อนมินกับพี่โอนะคะ มาแพ็คช่วยเลย พี่โอแพ็คข้าวสารนะคะ เพื่อนมินแพ็คไข่ น้องเท่เป็นคนกรอกนะคะ ส่วนน้องน้องซันเดย์เป็นแผนกมาม่าและขนมทุกอย่างนะคะ นี่รับผิดชอบร่วมกันจ้า นี่จ้า มาม่าไข่นี่บาวแดงนุ่ม
โอ้ยไม่แล้ว
นุ่มอุดรมาอีกแล
เดี๋ยว เอฟ ซี จะถามหาอีก
้วนี่มาอีกแล้วนี่ มาซอยกันมาเอาบุญนำกันจ้าบุญน้องซันเดย์กำลังแพ็คนมจ้า ถุงหนึ่งมีอย่างแน่เนาะจ้าบาวแดง
โอ้ยน้ำส้มตัว
มีน้ำส้มเนาะ
เนาะ นี่มาม่าไปนั่นแหละ
มาม่า
ขนมสองอันไป
จ้า
ขนมใช่ละนมบานนี่ พี่น้องหานมมามีขนมบานนี่
มีนมเนาะ
แมนแถมหลอดพร้อมเด้อบัดนี้
จ้า เดี๋ยวบ่มีแนวดูดเนาะ
บ่บ่มีหรอก ต้องแถมหลอด
จ้า นี่ ชุดหนึ่งเนาะ ให้บ่าวแดงเพิ่นยกให้เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่ค่ะหนึ่งชุด มีครบทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็จะได้นี่ข้าวสารด้วยนะคะ แล้วก็ได้ไข่จ้า โอ้แผนก พี่มินแผนกแพ็คไข่นะคะ พี่โอแพ็คข้าวได้เยอะแล้วนี่น้องเท บ่าวแดงเป็นจังไดบ่าวแดงถุงยังชีพเฮา
โอ้ยได้หลายพุ่นล่ะ เชี่ยได้หลายเลยนะ
ปา ด บ่าวแดงนี่แล้วเก่งอีหลีเด้อพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะรอพร้อมเด้
ว่าแล้ว โอ้ยบ่ว่า
โสดเด้อจ้ะเด้อ โสดลูกซี่จ้า
โอ้บ่บาปเลยเนาะลูกซี่บ่นี่แหม
นางฟ้าคนสวยของเรา